สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตามป๊าเข้าครัวอีกแล้ว อันนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ เมนูนี้ทำไปคราวก่อนเป็นข้าวต้มโบราณอร่อยมาก แต่วันนี้ที่จะทำอ่ะคือมีเพื่อนน้องพิมพ์ใช่ป่ะคุณแม่เขาอ่ะให้ของมาก็คือมะเขือยาว ให้มาเยอะมากแล้วก็ปลาหมึก
ให้มาสิบลูกอ่ะ
ให้มาเยอะมากสิบลูกเหรอ แล้วเนี่ยแบ่งไปให้อาม่าแล้วนะ แบ่งไปให้อาม่าบางส่วนแล้วอันนี้เหลือไว้ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นปลาหมึกแห้งคือให้มาเยอะมากเยอะกว่านี้เยอะมากๆเลยนะ วันนี้ปาก็เลยต้อง create เมนูจากวัตถุดิบที่มีนะคะ
อ๋อ เอาวัตถุดิบมาให้เราทำเมนู
ใช่ วัตถุดิบตั้งต้นเหมือนรายการ MasterChef ไงเขาจะมีวัตถุดิบให้อ่ะเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ ยำมะเขือยาว ซึ่งป๋าชอบกินมาก มันจะเอา
ใช่ใช่ใช่
เอามะเขือยาวเนี่ยไปเผาๆแล้วลอกเปลือกออกใช่ไหมเอ๊ะลอกไหมเออแล้วก็ยำอ่ะเออส่วนอันนี้จะเป็นยำสามกรอบ
อืม
ซึ่งยำสามกรอบปกติมันต้องใส่กรอบกรอบปลาหมึก กรอบเอ่ออะไรนะเม็ดมะม่วงใช่ไหมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วอีกกรอบหนึ่งอะไรอ่ะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาแล้วเรามีไหมไม่มี
มีมี
อ๋อแล้วเราจะกี่กรอบวันเนี้ย
ก็มันนับกรอบยังไงอ่ะมันต้อง
ยำหลายๆกรอบแล้วกัน
มันต้องมีนี่ด้วยปลากรอบอ่ะปลากรอบเราไม่มี
อ๋อก็คือยำยำปลาหมึกกรอบแล้วกันนะอ่าโอเคก็คือเดี๋ยวจะทำแต่ทีเนี้ยป๊าบอกว่าจะไปเผามะเขือที่ไหนเพราะว่ามะเขือมันเอาไปเผาอะ เผาเผายังไงอะป๊าเลยบอกว่าจะเอาเข้าเตาไปกริลได้เหรอ
เตาอบ ลองดูไม่รู้
เพราะว่าเหมือนมันต้องเผาอะเออมันเหมือนกันไหมไม่รู้ป๊าก็เลยจะลองดูนะอบไปกี่นาทีแล้วคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
มันต้อง
อู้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 
มันต้องเละกว่านี้ มันต้องนุ่มเลยอันนี้มันยังตึงๆอยู่เลย
ไม่ข้างในมันนิ่มแล้วหรือเปล่าลองบีบบีบดูสิ
มัน
แต่ข้างอุ้ย
ร้อน
มันยังแข็งอยู่นี่เนี่ย
มันลอกได้ไหมอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว โอ้ข้างในยังแข็งอยู่เลยป๊าป๊าเออ
อีกหน่อยเนาะ
ในยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
โอ้มันต้องแบบนี้มัน
อ๋อใช่ใช่มันต้องเหี่ยวแบบ
รู้สึกได้เลยว่ามันจะ
เหี่ยวแห้งแบบหงิกหงิกอ่ะแบบนิ่มแป่นแหลนใช่ป่ะ
มันนุ่ม นี่นะชาอันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มะเขือยาวนี่ปอกปอกง่ายมากแบบนี้ ปึ๊บ
มันกลิ่นมันเหมือนลูกอะไรที่แม่เคยต้มให้หนูอะ
ลูกอะไรอ่ะ
ลูกมะเขือยาวครับ
ก็แม่หนูชอบต้มมะเขือไหมอ่ะ ใช่ไหม
มันไม่ใช่มะเขือลายนะแต่ว่ามันเป็นมะเขือแต่ว่ามันเป็นลูกกลมๆที่เป็นสีเหลืองอ่อนที่เป็นสีเขียวอ่อนๆแล้ว ก็เป็นรากอะแล้วที่ข้างในปอกมันจะนิ่มๆแล้วก็จะมีเม็ดๆอะที่เป็นเนื้อเนื้อ หนูชอบ
มะเขือลายมั้งใช่ป่ะ
มีรากด้วยเหรอ
นี่แบบนี้อ่า
เออออกมาข้างในก็นิ่มเลยใช่ป่ะ
นิ่มเลย
เอออันนี้เอาไปใช้ยำได้เลย
อันเนี้ย ท่านเขาเรียกว่าอะไรนะความสุกกำลังพอดีเพราะว่าเราไปกินบางร้านเนี่ยมันจะแข็งกว่านี้นะแข็งไปไม่ชอบ
เหรอ นี่เรารู้ไหมว่าเราต้องอบในเตาอบกี่นาที
ประมาณยี่สิบบวกเท่าไหร่สิบเหรอ
ยี่สิบบวกสิบ
เออ
อืมก็ลองเฝ้าดูว่าเป็นยังไงแล้วก็พอมันเหี่ยวเหี่ยวสลบสลบแบบนี้ก็เอาออกมาได้เลยเนาะ
หน้าตามนก็เหมือนไปเผานั่นเนาะ
อืม เออใช่ เออ ปอกง่ายดายมากเลย
เนี่ย ปลาหมึกกรอบไอ้นี่กระเพาะปลา แล้วก็กรอบกุ้งแห้งแล้วก็
เดี๋ยวจะเอากุ้งแห้งกับปลาหมึกไปทอดกรอบ
กุ้งแห้งกรอบนะ
อันนี้ก็กรอบนะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบ
เนี่ยปาแนะนำไปซื้อจากเว็บแล้วซื้อแบบว่าไซส์ที่แบบว่าถูกสุดอะ
มันจะเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเคยซื้อแบบชิ้นใหญ่มันต้องมาหั่นอยู่ดีแต่เนี่ยมันพอดีคำเห็นไหม
อืม อืม
อืม
โอเค ก็คือเอาแบบแตกๆก็แหละถูกดี
เดี๋ยวก็เอาไปทอด
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปทอดด้วย
ใช่พอไหม
อ๋อ น่าจะพอแต่ปลาหมึกดูเยอะจังเลยอ่ะ
เรามีเยอะ คือคืออันเนี้ยถูกมากผมบอกว่าแบบ ถุงเบ้อเร่อแบบหลักหนึ่งร้อยสองร้อยบาทอย่างเงี้ย
อ๋อ เพราะมันเป็นเศษใช่ไหมเศษกระเพาะปลา
มันเป็นเศษ
ทำอะไรหั่นเป็นชิ้นๆหรอ อย่างนี้หรอ
ประมาณเนี้ยมันจะ ประมาณนี้นะมันจะชิ้นใหญ่ไปไหมหั่นครึ่งเนี้ยกันเพราะปลาหมึกเราตัวใหญ่มากเห็นไหม
เออ ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย
เป็นปลาหมึกที่แบบว่าตัวใหญ่มาก
เออ ตัวเบ้อเร่อเลย
หั่นครึ่งแบบนี้นะ
เออ ลองดู เออ ไม่งั้นมันจะเคี้ยวยากนะ แล้วเดี๋ยวยำเสร็จอะทอดกรอบปุ๊บต้องกินเลยปะ เพราะไม่งั้นมันจะเหนียวเนาะ
อืม
หนวดหนวดเอานะ อีตรง
อันนี้ไม่เอานะทิ้งไป
ขาวๆนะไม่เอามั้งเออ อืม
นี่ทอดแบบไหนดีอ่ะเนี่ยหั่นแบบไหนดี
ทอดมันไปอย่างเงี้ยแหละ
นี่หรอ
หั่นหั่นหน่อย ใหญ่ก็ หนวด เอ้ยยาวๆนี่เอามะ <laughs> งง ไม่หนวดยาวจังเลย
ใหญ่ไปเนาะหั่นไงดีอ่ะ
หั่นหั่นอย่างนี้หั่นอย่างนี้
ไม่เคยเลยอ่ะ
หั่นอย่างนี้
อันนี้หรอ
เออ เออ นั่นแหละ เออ
นี่
อุ้ยแคบไปป่ะ
อืม
แคบไปป่ะ เออน่าจะประมาณนั้นใช่
นี่หรอ
เพราะว่ามันจะเอาไปทอดใช่ไหม มันจะหดป่ะ
มันจะงอ
มันจะงอ ไม่หดใช่ป่ะ กลัวว่าจะเล็กเกิน คือเป็นปลาหมึกแห้งนะคะ เอาเริ่มกระเด็นแล้วค่ะ ถอยค่ะ เอาให้กรอบๆนะคะ นี่มันเริ่มกระเด็นแล้วป่ะป๊า
ปลาหมึกแห้งที่เราเอามาทำวันนี้มันตัวใหญ่และเนื้อหนามากนะ
อืม
ไม่รู้มันจะกรอบเปล่าเนื้อมันหนามาก
เนื้อมันหนาใช่ไหม พอปลา
กระเพาะปลาไฟแรงนิดนึงนะ
อุ้ยพองเลยอ่ะ พองพองพอง อุ้ยน้ำมันหกเลย โอโอหกค่ะ เทแรงไปนิดกระชอก อ่ากรอบที่สองได้แล้วนะ กรอบหนึ่งปลาหมึก กรอบสองกระเพาะปลาทอดกรอบ เดี๋ยวกรอบสามเป็นกุ้งแห้งทอดกรอบค่ะ
เม็ดมะม่วงแมงทอดนะเพราะเม็ดมะม่วงอันนี้เป็นแบบอบกรอบมาแล้ว
เออเม็ดมะม่วงมันอบกรอบมาอยู่แล้วไม่ต้องทอดค่ะ ทอดกุ้งเออ
หมดเลยนะชอบกุ้งเยอะๆกุ้งทอดแป๊บเดียวพอ
โอเค อู้ฟู เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะร้องทำไมคะ นึกว่ากระเด็นไปแล้วโถ อ่ะนี่มา กระเพาะปลาวางข้างๆกัน อ่ะต่อไปกุ้งกุ้ง เบานะเดี๋ยวหกมาอีก
เสร็จแล้วเราเตรียมผักนี่
ผักที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างคะ
ในนี้ มีหอมใหญ่หอมแขก
หอมแขกคือหอมแดงลูกใหญ่นั่นเอง
ใช่ขึ้นช่ายแล้วก็มีต้นหอมนิดนึงที่เหลืออยู่อยู่ในนี้
ขึ้นช่าย ชิมปลาหมึก เหนียวอ่ะ
เหนียวเหรอ
ยังไม่ออกเห็นไหมนะเห็นหน้ามั้ย ชิม เนาะ กรอบหรือเหนียว
ก็
มันกรอบบ้างเหนียวบ้างบางจุดอะป๊ากรอบไหม
กรอบมากเลย
กรอบมากเลยเหรออันนี้จะทำการต้มหมูนะคะ ต้มหมูสับเพื่อใส่ลงไปในยำซุปไก่ก้อนตะขนอ
แต่แม่หนูมีอันสมอล
ปรุงรส อะไรสมอล
หมูได้มีรสชาติ
แม่หนูมีอันสมอล
เอาสักครึ่งก้อนพอ
เดี๋ยว อ่า
แม่ชาบอกอะไรนะ
แม่หนูมีอัน small หมายถึงมีอะไรอัน small ลูก
มีขนมแต่ว่าคือรสชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขนอ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
แต่ว่ามีเอ่มรสชาติเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่ปลาหมึกก็อร่อยนะคุณแม่
ใช่อร่อยแต่ว่ามันมันแข็งอ่ะเดี๋ยวชิมอีก
แล้วชากินไหมปลาหมึกอ่ะกินได้ลูกมา อ่ะ
อืม
หยิบได้เลย
คือตรงหนวดอ่ะตรงปลายหนวดจะกรอบแต่พอโคนหนวดอะมันเหนียวมากเลยอ่ะ เคี้ยวไม่ออก อือหืออืม
มันกรอบนอกเหนียวในอ่ะ ประมาณนั้น
ใช่ไหมกรอบนอกเหนียวในถูกปะ
อืม ทำน้ำยำ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำน้ำยำนะคะ
สูตรของบ้านเรานะใช้อันนี้
อันนี้เป็นน้ำสามรสนะคะ ตามแม่ประนอมก็คือมันจะเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้ใสๆอ่ะคือบางบางห้างไม่มีขายนะ มีเฉพาะบางซุปเปอร์เท่านั้น อันนี้ กระเทียมดอง กระเทียมโทนดอง อันนี้น้ำยำสำเร็จรูปแอโร่ซื้อที่แมคโครค่ะ อืมแล้วอะไรอีก
แค่นี้แหละ
แค่นี้อ่ะวิธีการก็คือ
โอ้โห
เทน้ำสามรสลงไป มันก็จะได้แบบเปรี้ยวหวานเค็มนะ
อืม
อืม แล้วก็น้ำยำ คือค่อนข้างสำเร็จรูปนะ จริงๆเมื่อก่อนป้าก็เคยยำเองแบบยำจาก จากแบบมะนาวน้ำตาเออจากศูนย์อ่ะ
จากศูนย์เหรอ
มันก็อร่อยนะ แต่ตอนหลังเราพบว่าใส่อันนี้ก็อร่อยฮะ
ง่ายดี
ง่ายดีด้วย
ง่ายง่ายง่ายเหรอจ๊ะ
อ่า แล้วก็ใส่กระเทียมโทน โดยที่กระเทียมดองเนี่ยเราใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยใช่ไหม อืมคลุก คนเจ็ด
ง่ายมาก
พริกป่นไอ้ไม่ พริกขี้หนูอะไรไม่ต้องใส่ใช่ไหม
มีใส่พริกนี้แต่เดี๋ยวกะว่าจะแย่ง
เออไม่เป็นไรใส่ไปเลยก็ได้เรากินได้
เฮ้ยเดี๋ยวเผ็ดไป
ไม่เป็นไร ถ้าอร่อยจริงเราจะทนกินให้
อ่ะแม่เอานิ้วจิ้มดูด
เค็มอ่ะ
เค็มอ๋อยังไม่ใส่มะนาวเลย
เออ เออใช่ <laughs> ยำอะไรวะ
อันนี้มะนาวประมาณสามลูก
มะนาว โอเค
สามลูกนะ อ่าหมูสุกแล้ว
อ่ะหมูขึ้น
พริกเผา
อ๋อ ที่ป๊าบอกว่ายำของป๊าจะเป็นสูตรพริกเผาใช่ไหม
เขาเรียกว่าสูตรแบบโต๊ะจีนนะ
สูตรโต๊ะจีน
ขอช้อนมาหน่อย
ยำสามกรอบสูตรโต๊ะจีนอนัชชาหลก
จริงอย่างไร
มันจะใส่พริกเผาไปด้วย
โต๊ะจีนอย่างไร ก็คือว่าเขาจะใส่พริกเผาลงไปด้วย
ตักเท่านี้นะ
ป๊าเขาอยากกินไงเขาบอกว่าเออเวลาไปกินโต๊ะจีนน้ำต่างจังหวัดหรือโต๊ะจีนอะไรเงี้ยแบบแบบ ชอบมากเลย มันจะมียำโต๊ะจีนแบบไทยเขาเรียกแบบไทยเนาะแบบไทยเขาจะมียำสามกรอบที่เป็นแบบว่าใส่พริกเผา
อืม
แต่แม่กินไปก็ไม่รู้นะว่ามันว่ามันใส่อะไรอะไรเงี้ย
น้อยไปหน่อยปะ ผัก ก็คือหอมใหญ่
ผักนะคะ มีหอมใหญ่
หอมแขก
หอมแดงยักษ์ หอมแขกนั่นเอง แล้วก็ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
แล้วก็มีต้นหอมเหรอ
ต้นหอมมีนิดเดียวมันเหลืออยู่อ่ะ พอไหม
พอแล้ว อีกอีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้อีกยำหนึ่งใช่ไหม
อืม
อ่าอ๋อ พอใส่ผักแล้ว เออเออคุ้นหน้าตาแบบนี้ละใช่ไหม
เนี่ยเนื้อมันจะ
เออ มันจะแบบนี้แบบนี้
ดำๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกยังไม่ใส่ผักยังดูไม่ค่อยออก <laughs> เป็นอันเสร็จสิ้นเหรอ
ใส่จานอ่ะ
ตายง่ายดาย นี่นะคะ น้ำยำของเราขั้นตอนต่อไปจัดลงจาน
แปลว่าเอาน้ำยำลงก่อน เพราะว่าไม่ได้กรอบไงนึกออกไหม
ฮะ
ไม่ได้กรอบ
อ๋อ เรานึกว่าแยกกันแล้วเดี๋ยวค่อยราด
เดี๋ยวมันมันจะแฉะ เดี๋ยวจะกินค่อยคลุกนะ
อืม โอเค
แล้วก็ กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง โอ้โห ของเครื่องเยอะมากเลยอ่ะ
เม็ดมะม่วง
ร้านเนี้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืมกุ้งกรอบ
โอเค ถ้าหมึกไม่กรอบเดี๋ยวเรากินกุ้งแทน เอ้ย ใส่เม็ดมะม่วงจุกๆ
อืมตัวยำมะเขือยาวเนี่ยก็น้ำยำนี้ใส่ผักไปเหมือน
น้ำยำที่ปรุงไว้แล้วก็ใส่ผักลงไปก็มีหอมแดง ยักษ์ หอม ใหญ่ ขึ้นช่าย ผักชีอะไรอย่างนี้
ต้นหอม
อ่า ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีพูดผิด อ่า
แล้วก็หมูสับ
หมูสับตะลึก อ่า พอใส่หมูสับแล้วลงไปคลุกอย่างนี้
นัชชาเป็นไงน่ากินไหม
อุ้ยน่ากิน น่ากิน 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 น่ากินมาก
อ่ะมะเขือยาว
มะเขือยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่จานนี้
เสิร์ฟใส่จานเลย
จานนี้ จานนี้ อ่า มะเขือยาวที่เมื่อกี้เราไปเผาใน
คือยำน้อยมากไม่เทียบกับน้ำยำเลย
เออน้ำยำเธอเยอะมากเลยอ่ะกินเครื่องยำไปแทนเป็นยำหมูสับรู้แล้วเดี๋ยวไปลวกมาม่ามาใส่
เฮ้ย
<laughs> ยำมาม่ามะเขือยาว โอ้โหยำมะเขือยาวนะคะ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาแล้วใส่อะไรอีกอ่ะนี่นี่เห็นมะเขือยาวไหมแอบอยู่ข้างในเนี่ย
อ่ะนี่กุ้งแห้งอ่ะ
กุ้งแห้งที่เมื่อกี้ทอดไว้โรยไป โอ้เป็นไงเสิร์ฟแบบภัตตาคารได้เลยไหมนะจ๊ะ
ยังยังยังมีเม็ดมะม่วงด้วย
อ้าวยังอีก แล้วปกติเขาไม่ร้านเขาไม่ใส่เม็ดมะม่วงนี่
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
แต่ร้านเราจะใส่ใช่ไหม
อืม
ไม่อยากลองชิมเม็ดมะม่วง
โอ้ อ่ะเอามาให้นะจ๊ะเม็ดหนึ่ง
อยากกิน
อืมถ้าอยากลองชิม อืมอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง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 
เอาอะไรอีก อ๋อมีไข่ต้มเย่ใช่
มันก็คล้ายๆถั่ว
เออเม็ดมะม่วงหิมพานต์มันเป็นถั่วชนิดหนึ่งลูก นี่นะคะเราเราเอาไข่ต้มมาด้วยเพราะปกติเวลาเราไปสั่งตามร้านเนี่ยเขาจะเสิร์ฟพร้อมไข่ต้ม
ว้าวชอบกินไข่ต้ม
อ่าอย่างนี้
เอ๊ะมันไม่สวยแม่จัดยังไงอ่ะ
อ่าอ่าถ้ามีอันนี้หั่นครึ่งอันนี้หั่นสี่ละพอแล้วพอแล้วอันนี้เอาเอาใส่ต่างหากไว้กินต่างหากแต่ว่าในจานที่จะถ่ายรูปเอาแค่นี้พอยำมะเขือยาวนะคะอันนี้เมื่อกี้ป้ามีหั่นพริกซอยเนี่ยพริกแดงๆนี่โรยเพิ่มไปด้วยเพราะตอนแรกยังไม่ได้ใส่อ่ะส่วนจานนี้ยำสามกรอบมันต้องยังไงคะคลุกก่อนใช่ไหมป๊าป๊ามันจะได้แบบว่าเออสวยงามเพราะตอนนี้มันยังไม่เห็นเห็นแต่ผัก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 ใช่ไหม ต้องคลุกก่อนใช่ไหมโอ้โหนี่ไงน้ำยำแบบ โอ้
ประชามาดูซิน่ากินไหม
ได้ยินไหม นี่ถ้าปลาหมึกกรอบนะจะเลิศมากแต่บางชิ้นอาจจะกรอบก็ได้กุ้งนี่คือกรอบฉ่าใช่ไหม
อืม
กุ้งกรอบฉ่านี่นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อยำสามกรอบสูตรโต๊ะจีน อ่าที่ป๊าป๊าอยากกินมากๆเลย ก็หาที่ไหนสั่งกินไม่ได้ก็ทำกินเองซะเลยจ้าลองชิมแล้วนะคะอันนี้ก็คือมีกระเพาะปลานะ มีเม็ดมะม่วงผัก
ประชามาชิมเร็วกินได้ไหม
แล้วชากินได้ไหมอ่ะนะชาว่าได้ไหมมัน
ไปหยิบจานมาลูกไปหยิบจานมา
มันจะเผ็ดไปไหมแต่ว่าแม่คิดว่าไม่ไม่น่าเผ็ดเกินนะ อ่ะ ชิมแล้วนะคะ อืม อร่อยนะ
อืมน้ำยำอร่อยมาก
อร่อยเลย อร่อยมาก
อืมแม่ตักให้นะชา
แล้วจะเอาช้อนมาแล้วสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาช้อน
น้ำยำรสชาติดีมากชอบ
ใช่อ่ะแล้วชาเอานิดหน่อยก่อนนะถ้าชอบเดี๋ยวจะตักให้เพิ่มนะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะ อืมเพราะว่ากลัวเขากินไม่ได้กลัวจะเผ็ดแต่ว่าแม่ว่านะ รสไม่เผ็ดนะคือแม่เป็นคนไม่กินเผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดเลย
เออแต่เดี๋ยวจะชิมปลาหมึก
แต่ปลาหมึกอะเหนียวไปหน่อย
<laughs> เหนียวเหนียวแค่ไหนเหนียวไปหน่อยหรือเหนียวไปมาก
เพราะปลาอร่อยมาก
ไม่เผ็ดเลย
น้องเห็นอร่อยไหม อืมปลาหมึกถ้ากรอบนะจะดีมาก เหนียว ให้กับตอนเคี้ยว อืมอืมอืม
มันคืออร่อย
กุ้งแห้งกรอบมาก นี่แล้วก็ใส่ผัก นี่แม่ชอบกินขึ้นช่ายไงป๊าไม่กินใช่ไหมขึ้นช่าย นี่แบบนี้
กินก็ใช่ยำกิน
อร่อยมาก
กี่คะแนน
ห้าสิบเต็มเลย ไม่นับปลาหมึกนะ
อืม
ไม่นับที่ปลาหมึกเหนียวนะได้สิบเต็ม <laughs> ยำมะเขือยาวขออนุญาตชิมแต่น้ำยำกับเครื่องนะเพราะไม่กินมะเขือยาวอ่ะ ได้ไหม
อืม
แอนเจ้าไข่ต้มนะนี่เอาไข่ต้มนี่ก็ได้เรามีสำรองไว้ ใช่ไหมคะเวลากิน เวลาไปกินตามร้านอาหารเหมือนกันไปกินกับป๊าแม่ก็จะกินแต่ เครื่องมันแล้วก็ <laughs> ไม่กินมะเขือยาว มะเขือยาวยกให้ป๊ากินนิดนึงก็ได้อะเดี๋ยวจะไม่ได้ชื่อว่ากินมะเขือยาวเอ๊ะตามร้านอะบางร้านอะเขาจะใส่กุ้งสด
ใช่ใช่ใช่
วางไว้ด้วยใช่ไหมนั่นนะ อืม อร่อย ปลาหมึกอันนี้รสชาติจัดจ้านกว่าเปรี้ยว อร่อยนะ
อืม
อืม
จัดจ้านกว่าเพราะมีผงชูรสของซุปก้อนคนอร์นิดนึงไง
ไม่จัดจ้านหมายถึงว่ามันจะเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในหมู เหรอ
อืมแต่อันนี้มันอาจจะมีพริกเผาป่ะความเปรี้ยวมันเลยดับลง
แต่ฟ้าชอบสูตรพริกเผานะแต่ลองกินดูก่อน
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเนี่ย
แล้วชากินไหมยำมะเขือยาวอ่ะ
อืมกุ้งแห้งกรอบมาก
อ่าเดี๋ยวป้ากวางตักให้
กุ้งแห้งกรอบมาก แต่เผ็ดกว่า
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยทั้งคู่เลย
อร่อยกว่าที่ไปกินตามร้านอ่ะ
บางร้านนะสั่งยำมะเขือยาวมานะป้าบอกว่านี่มันใช่ยำมะเขือยาวไหมเนี่ยเอออันนี้คืออร่อยมากยำเป็นไหมพี่โชค
อืม
อร่อย
ยำสามกรอบกับยำมะเขือยาว ทำหน้า
อร่อยมากเลยนะมีกระเพาะปลาด้วย
กินไหม
พี่โชคกินยาก
ต้องคิดก่อนว่าจะกินดีไหม
ไม่เป็นไรไม่กินก็ใส่หัว
กินหรือไม่กิน
กลัวแม่ดู
กลัวแม่ดุ แม่ไม่ดุ
<laughs> แม่จะดุเรื่องอะไร
ป้ากวางเรียก
กินไปแล้วเราก็กินไปแล้ว
เขากลัวแม่ดุ
ป้ากวางเรียกกินเองไม่ต้องกลัวดุ
น้องก็กินไปแล้ว
อ่ะ อันนี้คืออันนี้ชิมก่อนเพราะว่ามันเปรี้ยวมากอันเนี้ยแซ่บกว่าร้านที่แบบไปซื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะลองสิพี่โชค
อ่ะ อันนี้คือยำสามกรอบ
แซ่บกว่าเพราะว่า เวลาที่แม่ไปซื้อแล้วหนูกินเสร็จอะหนูจะรู้สึกคันลิ้น
ทำไม
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรอะคันลิ้น อันนี้เรียกกระเพาะปลาที่กินเข้าไปเนี่ย ทำไมทำหน้างั้นน่ะ พอบอกกระเพาะปลา เคยกินไหม ถามพี่โชคซิเคยกินไหม
เคยกินไหมจ๊ะ
อร่อยไหม
ถามพี่โชคซิอร่อยไหม
อร่อยไหม
เผ็ดไหม
แต่หนูขอน้ำขอเริ่มเผ็ด
เออไปไปเอาเลยนะเอาเก้าอี้ปีนเอาก็เอา
อ่ะยำมะเขือยาวได้กี่คะแนนคะ
ให้สิบเลย จริงอร่อยมากทุกอันจริงๆ ไม่ได้โกหกไม่ได้อวยกันเอง
รู้อันนี้คืออะไร
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกมันเป็นถั่วชนิดหนึ่ง มันเป็นถั่วชนิดหนึ่ง ไม่แข็งกินดิเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว มันจะไม่แข็งนี่อย่างนี้ป้ากวางก็กิน มันไม่แข็งลูก
เคยกินถั่วไหมเนี่ย
ไม่เหมือนถั่ว ปกติเคยเคยกินถั่วคั่วไหมที่ไม่ใช่ถั่วต้มอ่ะไม่กิน <laughs> ถามว่าเป็นมะม่วงแข็งอยู่ ฮะ
ถ้าทานพี่โชคเขารมไหนอ่ะ
พี่โชคช่วยบ่งบอกอารมณ์ด้วยอ่ะมา
อร่อยไหม
ตกลงอร่อยไหม อร่อยเนี่ยเขาก็กินแง้มแง้มแง้มอยู่นะ
อาจารย์ไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อย
อันนี้
หำกรอบเหรอ
วันนี้เหรอ อืมสามกรอบพันธชาไหนอร่อยกัน
อืม
มะเขือยาว
ยำมะเขือยาว
อืม
แต่ว่า เอาเอาจริงคือ อร่อยทั้งสองอันนะแต่เราอ่ะชอบยำมะเขือยาวน้ำยำของยำมะเขือยาวเพราะว่ามันไม่ใส่พริกเผาอ่ะ มันจะแบบใสๆกว่าอย่างเงี้ยอร่อยมากจริงๆลองไปทำตามกันดูนะคะดูแล้วก็
อืม
สำหรับแม่ว่าทำยากแต่ป๊าป๊าว่าทำง่ายใช่ไหมคนที่ทำกับข้าวจะคิดว่าง่ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคงั้นก็ลากันไปก่อนกับยำสามกรอบและยำ มะเขือยาวค่ะโอเคบ๊ายบาย